สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ FC สุขุสุขคน อ่ะหลังจากจัดหนักให้อีอันนั่งม่านแล้วยายบลก็เลยมาเฮ็ดแนวกินได้บัดนี้พี่น้อง เฮ็ดแนวกินเฮ็ดหยังวะติยายบลแกงขี้เหล็กพี่น้อง แกงขี้เหล็ก ใส่น้ำยานางพี่น้องแกงเปื้อแกงธรรมดานี่แต่ว่าบ่ยายบลบ่ใส่ข้าวเบียร์เด้อันนี้บ่ใส่ข้าวเบียร์ข้าวเบียร์คำว่าข้าวเบียร์คือหยังข้าวเบียร์ก็คือข้าวสารเหนียวเฮาไปแช่ น้ำให้มันอ่อนแล้วเฮาก็เอามาตำให้มันเป็นแป้งแล้วก็เอามาลง แล้วก็เอามาลงเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นก้อนๆนี่ยายบล ต้มแล้วบัดนี้ปั้นน้ำออกเราไปใส่ซองฟิตไว้เสร็จนี้พี่น้อง เนี่ยมันก็เลยเป็นก้อน บัดนี้พอดีเฮามาคั้นน้ำยานางใส่แล้วก็เอาน้ำยานางเทใส่บัดนี้ก็เอามาตั้งไฟมันกำลังสิละลายออก หม้อหนึ่งเลยพี่น้องเห็นบ่บักหลายหนึ่ง อันนี้เฮาใส่หยังแน่ว่าติเครื่องแกงก็ธรรมดาละใส่ อันหอมบักพริกกระเทียมเนาะตำใส่กันบัดตะไคร้ยายบลบ่ตำพี่น้องตะไคร้ยายบลทุบเอาทุบแล้วก็เอามาใส่ บัดนี้ไอ้นี่ตะไคร้เห็นบ่อัน เดี๋ยวผักอีตู ผักอีตูจังสิใส่น้ำก้นผักอีตูสิใส่บัดสิปรุงพี่น้อง กำลังสิละลาย ยายบลต้มมื้อนั้นละแซ่บแซ่บพี่น้องบ่ขมจักหน่อยเลยแต่ว่าพอยายบลเรามักขมๆเด้แต่ยายบลบ่มักขมปานใดขมพอไอ้มอยพอดีพี่น้อง บ่มีหยังเมียดดอกบ่ได้เอาหนังบ่ได้เอาหยังมาใส่ดอกเดี๋ยวสิไปเก็บมาต้มไว้ใหม่อยู่ ไปตลาดไปซื้อหนังอันที่เขาต้มแล้วน่ะ หนังงัวที่เขาต้มแล้วน่ะมาแกงใส่พี่น้องมันสิแซ่บ แต่อันนี้เฮา บ่มีก็เอาตามมีตามเกิดไปก่อน อันกินให้มันระบายท้องนี่ล่ะพี่น้องกินให้มันระบายท้อง อันมีน้องเขาว่าอันยายเวลายายแกงอันขี้เหล็กน่ะยายแกงให้เบิ่งนี่เด้อหนูมากมากินแกงขี้เหล็กว่าซั่นก็เลยว่าเออมื้อใดยายแกงยายสิถ่ายให้เบิ่งดอกก็เลยว่าจั่งซี้ ก็สิเป็นมื้อนี้ก็สิเป็นเมนูอันนี้ล่ะพี่น้อง ก็สิเป็นเมนูแกงขี้เหล็กนี่ล่ะ เมนูแกงขี้เหล็กนี่แหละเดี๋ยวให้มัน สุกให้มันเดือดก่อนให้น้ำยานางสุกก่อนยายบลจะเอาผักอีตูใส่ บัดนี้พอยายบลเฮ็ดอีหยังบัดนี้พาก็ไป เราไปใส่ด่างมาพี่น้องมึงสิพาไปเบิ่งแล้วปลดด่างได้ปลาเฮ็ดปลาแดก เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง ปลาเข็งกับปลากระเดิดปลากระดีเอาตัวนี้บ่ตายติตายบ่น่ะปลาคอปลาดุกน่ะ อีกตัวนึงอะนะ อีกตัวนึงอะนะ เอาตัวใดมันสดๆก็เอาออกไว้ก็สิทอด
ปลางอ
มีจักตัวอันที่มันสดๆน่ะปลาดุกน่ะ
สามสี่ตัว
เออน่ะสามสี่ตัวแยกออก
ใส่ขี้คน
เราไปใส่ม่วงมาพี่น้องนี่ละเฮ็ดปลาแดกอ่ะ แต่ว่าเฮา ต้องหมักเกลือหมักอันนั้นซะก่อนแล้วจังค่อยมาล้าง ขี้มันออกดีๆมันจังสิบ่ขมปลาขี้เดิดนี่ถ้าเฮาเฮ็ดบ่ดีมันสิขมเด้ ปลาขี้เดิดเฮาเฮ็ดเฮาล้างบ่ดีเนี่ยมันสิขมขมขี้พี่น้อง แต่คันเฮาล้างดีๆแล้วเฮามาใส่ฮำใส่ข้าวคั่วแล้วนั่น เวลามันเป็นน่ะมันหอม ตำบักหุ่งก็แซบ หลนแกงหลนหยังก็แซบ แต่ว่าซุมื้อนี้คือพากันกินตั้งแต่ปลาแดกขวดแล้วก็เลยบ่ค่อยได้สนใจเฮ็ดเอาปานใด บัดนี้พ่อลาวบ่อยู่ ขี้คร้านอยู่ซื่อๆ แล้วก็ไปหาใส่นี่เด้ มองลาวพี่น้อง นี่ มองลาวไปใส่มา แล้วก็มานั่งปลดของลาวอยู่นี่แล้ว บัดนี้ลูกเต้าเหล่าหลานไปทางใดเบิด บัดนี้อาเปากับฟางก็ไปโรงเรียน ลูกเขยกับลูกสาวก็ไปรับจ้างขึ้นเขากอเขาเมืองยางพุ้นแหละ ลูกชายก็นอนอยู่โรงพยาบาลพุ้นแหละ ยายบลก็บ่ได้ไปแหละ ให้มันแวะไปส่องเบิ่งอ้ายก่อน จั่งพากันไปเฮ็ดงานซั่นดอก อันบักนอนโรงพยาบาลก็ได้ เขาก็ให้น้ำเกลืออยู่หั่นล่ะ ก็สิตรวจเลือดตรวจเยี่ยวหาสาเหตุล่ะ มันเป็นนำหยัง มันจั่งฮากจั่งหยังประมาณนั้นล่ะวะ อยู่นำหมอล่ะบ่เป็นหยังดอก โรงหมออยู่อำเภอนี่ล่ะ บ้านเดียวกันเป็นพยาบาลอยู่หั่นก็หลาย ฝากกันเบิ่งเอา บ่เป็นหยังดอก ไอ้ลูกสาวมันก็เฮ็ดงานอยู่ข้างไอ้โรงพยาบาลนั่นล่ะ อยู่ในอำเภอนั่นล่ะ แล่นไปเบิ่งกันเอา มีหยังก็ได้ คันยายบลสิไปก็บ่มีผู้อยู่บ้าน ก็สิอยากเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆนำหมู่นี่แหน่จั่งซี้นะ นี่พ่อนี่จักหน่อยก็บ่ายมาก็ไปหาใส่หนูไปหาหาง อันนั้นอีกตัว ใส่ด่างอีกขึ้นตัว สิอยู่สิเซาดือ เบิ่งยายบลตัดอันนี้มาไว้พี่น้อง มาชำไว้นี่ ไปตบแต่งกิ่งมันเบิดแล้ว ไปตัดออกเบิดแล้วอยู่ในสวนเมื่อวานนี่พ่อ ก็เลยว่ามันเป็นตาแตกฮากแทงหน่อ ก็เลยเอามาชำใส่น้ำไว้พี่น้อง ผักขา กิ่งผักขา เดี๋ยวมีเวลาสิเอาไปชำใส่ถุง อันนี้เป็นต้นผักกระโดนน้ำเด้นี่พี่น้อง ต้นผักกระโดนน้ำเดี๋ยวสิมาตัดกิ่งมันออก ตัดกิ่งตัดปลายมันออกให้มันป่ง กินกับป่นกับปลาแดกบองแซ่บแซ่บเด้นี่ กินกับป่นกับลาบแซ่บเด้นี่ ผักกระโดนน้ำพี่น้อง เอา เดี๋ยวสิไปเฮ็ดกับข้าวก่อนบัดนี้ แม่นเสียงหม้อเดือดอะพี่น้อง เดี๋ยวซิมมันก่อน ได้รสชาติไป โอ้ย จะไปทางเค็มพุ้นตัวนี่ รสดีโลใส่หลายบ่ มันจะบนเสียวอันนี้ใส่ดอกพี่น้อง ผักอีตู่ ผักอีตู่ ต้นหอม ยอดผักขาบางหันละ สองสามยอด ตัวบัดนี้ เรียบร้อยตัว ไผสิกินนำมาเด้อบัดพี่น้องเอ้ย แล้วเวียกแล้วธุระนี่พี่น้อง ยายบลสิเคลียร์ตรงนี้ออก เคลียร์โต๊ะ เคลียร์เตียง เคลียร์หยังนี่ออก เคลียร์ตู้ เคลียร์เตียง เคลียร์หยังนี่ออกพี่น้อง แล้วก็สิเทพื้นเนี่ย สิเทพื้นพี่น้อง สิเทพื้น สิเอาซีแพ็คมาเท อันนี้ข้าวสารนี่ ข้าวสารนี่เอามา สีมา เป็นข้าวใหม่เด้พี่น้อง เอาขึ้นมาค้างไว้เทิงเตียงนี่ เป็นข้าวใหม่เฮาบ่เอาขึ้นเล้าเลย เอาไปลองสีเบิ่ง อันนี้เป็นข้าวเจ้า ข้าวสารเจ้า อันนี้เป็นข้าวสารเหนียว นี่สองถุงนี่สิเอาให้น้องเขย สิเอาให้น้องเขยไปผสมกินกับข้าวใหม่ ข้าวซื้อ อันนี้ก็ลูกสาวเปิดแล้ว นั่นยายบลซื้อข้าวตาดาวนั่นมาผสมพี่น้อง เอา นั่นล่ะ บัดนี้ก็สิกินข้าวโตบาดนี่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ ผู้ใดสิกินข้าวนำยายบลบาดนี่ สิเคลียร์เตียง เคลียร์โต๊ะ เคลียร์หยังหมู่นี้ออกเบิดนั่นล่ะ ก็สิเทพื้นนี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่มันฟก อันนั้นเป็นพื้นบ้านยายบลแม่นบ่ อันนั้นเป็นพื้นบ้าน บัดนี้ก็สิเทให้มันเสมอกันนี่ล่ะ หรือลดหลั่นจักหน่อยหนึ่ง ให้น้ำมันไหลลวงออกไปพุ้น ข้างบ้านไปทางพุ้นพี่น้อง ให้มันไหลไปทางพุ้น นี่แหละ บนโต๊ะนั่งกินข้าวยายบลก็ได้ บ่อิหยังมากมายดอก ยายบลอยู่ง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง ขอให้มันมีบ่อนอยู่ ขอให้มันสะอาด ขอให้มันอันนั้นเท่านั้นล่ะ เนี่ย ส่วนมากก็จะมานั่ง เวลายายบลเฮ็ดของขายแม่นบ่ ก็สิอยู่บริเวณด้านหน้านี่ ก็สินั่งกินอิหยังอยู่โต๊ะนี่นะพี่น้อง ประตูเข้าไป อันนั้นเป็นประตูห้องลูกชายดอกนะ ประตูห้องลูกชาย หน้าบ้านกำแพงล้อมรั้วไปเบิดพี่น้อง บ้านยายบลล้อมรั้วไปเบิดนั่นล่ะ เอาส่ำนี้พี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้เด้อ